สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้กลับมาพบกับกินให้ตัวแต
ตัวแตก
ก วันนี้เรามาพร้อมกับทาร์ตมะพร้าวอ่อนโอชิน
มะพร้าวอ่อนโอชิน นี
ต้องเตรียม่กันด้วย ฉันได้มาแล้วเธอ อันนี้คือความพิเศษ คือแก้วอยากกินมากๆ ต้องพูดหน่อย แต่ว่าค่าสั่งหรือค่าส่งอย่างเงี้ยเราไม่สู้ แต่อันนี้เราได้มาจากอะไรคะ
ได้มาจากคุณแอมมี่กิติยานะครับผม
เออคุณเอมมี่เขาไปซื้อแล้วเขาก็เรียกเราว่าน้องแก้ว เออเขาบอกว่าเขาจะมาบ้าน เออ แต่ว่าวันนี้ไปข้างนอกมา อันนี้ก็ต้องเท้ายาวหน่อย แล้วก็เลยบอกว่า เออ วันนี้ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย ไปอีเวนต์เขาบอกว่า อุ้ยเนี่ยซื้อทาร์ตมะพร้าวอ่อนมาฝาก ฉันก็เลยบอก โอ้ เดี๋ยวเสร็จแล้วไป ไปเอามา
อืม เพราะว่าอยากกินอยากชิม
อยากกินมาก นี่ อันนี้คือหน้าตานะคะ ทาร์ตมะพร้าว จะเปิดให้ดูเลยนะ จะหล่นไหมพี่ฮอหนึ่ง สอง สาม ว้าว เป็นแบบนี้ กิน
อืม
โคตรหอมมาก
หอม
หอมมากๆ เป็นทาร์ตแบ่งชิ้นแบบเนี้ย ทุกคน ดูดิ หอมมาก ไม่ได้ นี่ โอเค อ่ะ
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินดีอ่ะ โอเค มา เขาจะกิน อ๋อ ขอรีวิวก่อน แก้วขอรีวิว เป็นเนื้อแบบเนี้ยทุกคน แล้วมันนุ่มมาก เป็นเหมือนแป้งแพนเค้กอะไรอย่างงี้เลยปะ หอมมาก
อืม ชน
ชน จะ
หนึ่งสองจัน
จันกินเลย หืม
อืม
เขาเรียกว่านุ่มละลาย
นุ่ม
ละลายในปากแก
นุ่มมัน
นัว
อืมนัวแบบแล้วมีความความหอมของมะพร้าวอ่ะมันมันเข้ากับเนื้อครีมมาก
หืม อืม อืม
แล้วก็ไม่หวานมาก
แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนข้างใน หืม
เป็นความหวานของมะพร้าวมะพร้าวอ่อนอะ
อืม
ฟิลมะพร้าวน้ำหอมอะแต่ว่าแบบ
อืม ชอบแป้งอ่ะ
ใช่แป้ง
อืม เข้าใจเรื่องที่เขาสามารถหมดทั้งถาดคนเดียวได้ พวกเราก็สามารถทำได้
อืม
คนละสาม อันนี้คือกล่องเดียวแบบทั่วถึงนะคะ พี่ฮอก็รีวิวแบบรูปด้วย
หนึ่งสองสาม
มาต่อกันที่คนชิ้นที่สอง แกมันกินได้จริงๆนะ ปกติแกไม่ได้กินของหวานขนาดเนี้ย
อืมกินแล้วนะ
อืม
นุ่ม
อืม มาต่อกันเลย อืม
อร่อยมาก
เข้าใจคำว่าอร่อย เข้าใจคำว่าหนึ่งกล่องคนเดียวได้ เพราะอันเนี้ยคือเรามองไปก็เหลือแค่สองชิ้นทุกคน แต่แก้วจะกินแค่ชิ้นนี้ อืม อร่อยมาก เข้าใจทำไมหาซื้อยาก อืม
ราคา
อืม ราคาดีมากนะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่หาซื้อยาก แล้วก็แบบต้องสั่ง เขาจะมีส่งแล้ว คือส่งแถวบ้านแก้วด้วย แต่ว่าแก้วยังไม่ได้สั่ง เพราะว่ามันต้องรอคิวเหมือนแบบสั่งวันนี้อาจจะได้อีกทีอีกพักใหญ่ๆอะ แต่อันนี้คือเราได้มาโดยอัตโนมัติแบบพี่แอมเขาไปซื้อหน้าร้านมาแบบ
ใช่
เขาจะมีขายแบบคน walk in อะแค่แบบช่วงเวลาละสามสิบกล่องอะไรเงี้ย แล้วคุณแอมเขาได้มาเธอ แล้วฉันก็ได้แบบอันนี้ส่งมาจากสิ่งนั้นแหละ รสชิ้นสุดท้ายกับทาร์ตมะพร้าวโอชินค่ะ เขามีรสอื่นด้วยนะ รสลูกตาลรสลำไยอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไม่เคยลอง ขอลองอันนี้ก่อน อืม ให้ไหม
อร่อยมากถ้ามีกินคู่กับเครื่องดื่มเนาะโอ้โหฟินเลย
ก็ประมาณนี้ค่ะกับการกินทาร์ตมะพร้าวโอชินครั้งแรกของเราสองคนนะคะ กินให้ตัวแตกคลิปนี้มาไวไปไว เพราะเรามีแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นทุกคน ถ้ามีมากกว่านี้เราอาจจะกินหมดไปเลยนะคะ วันนี้หวังว่าจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้
ครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย